ผู้เกิดมาเพื่อฆ่าตนเอง พระพุทธภาษิต โยซาสนัง อรหตัง อริยานังธัมมชีวิตัง ปฏิโกสติดุมเมโท ลิทิงนิสายปาปิกัง พลานิกันตะกัสเสวะ อตะคันยายะพัลลติ แปลความว่า ผู้ใดมีปัญญาทรามอาศัยทิฏฐิชั่ว ย่อมคัดค้านคำสอนของพระอริยเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ผู้มีชีวิตอยู่โดยธรรม ผู้นั้นเกิดมาเพื่อฆ่าตัวเองเหมือนขุยไผ่เกิดมาฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น อธิบายความ ในที่นี้จับความได้ว่าผู้คัดค้านคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ห่างไกลจากกิเลสเป็นอริยะ และมีชีวิตอยู่โดยธรรมที่คัดค้านเช่นนั้นมิใช่เพราะเพื่อจะปรับปรุงคำสอนให้ดีขึ้น แต่เพราะมีทิฏฐิชั่วมีความเห็นผิดเป็นชอบและไม่ต้องการให้คำสอนของพระพุทธเจ้าแผ่ออกไป เพราะการแผ่ออกไปแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ทำให้บุคคลเข้าใจถูกมีความเห็นถูกข้อนั้นย่อมขัดกับผลประโยชน์หรือทิฏฐิอันชั่วของตน การกระทำเช่นนั้นเป็นการฆ่าตนเอง เหมือนขุยไผ่เกิดขึ้นเพื่อฆ่าต้นไผ่ คือต้นไผ่ป่าเมื่อตกขุยแล้วก็ตายต้นกล้วยก็เหมือนกันออกเครือแล้วตาย พวกนี้ออกลูกได้ทีเดียว แม่ม้าอัสดร เมื่อมีลูกก็ตายสมดังพระพุทธภาษิตว่า พลังเวกดาลิงหั่นติพลังเวลุงพลังนะลัง สักกาโรปุริสังหั่นติ คัพโพอสตริงยธา ความว่า ผลกล้วยย่อมฆ่าต้นกล้วย ขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ ผลอ้อฆ่าต้นอ้อ ลูกในท้องฆ่าแม่ม้าอัสดรฉันใดสักการะย่อมฆ่าคนชั่วฉันนั้นเหมือนกัน รวมความว่า สักการะความนับถือทรัพย์ยศและเกียรติ เมื่อเกิดขึ้นแก่คนชั่วย่อมเกิดเพื่อฆ่าเขาอย่างเดียวเกิดขึ้นเพื่อเป็นโทษแก่เขาหาเป็นคุณไม่ คนนิสัยพาลสันดานชั่วเหล่านั้นขวนขวายให้ทรัพย์ยศเกียรติเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เมาอยู่ในทรัพย์ยศและเกียรติเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นอาวุธฆ่าเขาเพราะความเมานั่นเองท่านจึงเตือนว่ายโสลัทธานะมัชเชยะ ได้ยศแล้วไม่พึงเมา การเมายศเมาเกียรติเมาชื่อเสียงนั้นมีผลร้ายมากกว่าเมาเหล้าเสียอีกเพราะอันเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี่ประจำทุกค่ำคืน คนฉลาดย่อมพยายามทำให้ความลำบากยากเข็ญเป็นขอนรองเหยียดไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จ ทำลาภยศชื่อเสียงให้เป็นเครื่องมือสำหรับประกอบกรรมดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่คนโง่กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงขณะที่ประทับอยู่ณพระเชตวันวิหาร ทรงปรารภพระกาลเถระมีเรื่องย่อดังนี้ หญิงคนหนึ่งในเมืองสาวัตถีเป็นโยมอุปถากของพระเถระนั้นทำนุบำรุงพระกาลเถระประดุจมารดาพึงกระทำต่อบุตร เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงของหญิงนั้นไปฟังธรรมในสำนักพระศาสดาแล้วกลับมาสรรเสริญพระศาสดา และพระธรรมเทศนาของพระองค์ว่า แหมพระพุทธเจ้านี่อัศจรรย์จริงพระธรรมของพระองค์ก็ไพเราะ หญิงนั้นฟังคำของเพื่อนบ้านแล้วอยากไปฟังธรรมของพระศาสดาบ้าง เมื่อพระเถระมารับอาหารในตอนเช้า จึงบอกแก่พระกาละว่า ท่านเจ้าข้าดิฉันอยากฟังธรรมของพระศาสดาบ้างอย่าเลยอุบาสิกาอย่าไปที่นั่นเลยไม่จำเป็นหรอกพระกาละห้าม วันรุ่งขึ้นนางขออีก แต่พระเถระนั้นก็ห้ามอีกถึงสามครั้งแต่นางก็ยังอยากฟังธรรมในสำนักพระศาสดาอยู่นั่นเอง ที่พระกาลเถระไม่ประสงค์ให้อุบาสิกาไปฟังธรรมก็ด้วยความคิดข่าวว่า เมื่อนางฟังธรรมของพระศาสดาแล้วจะแตกจากเราไปเลื่อมใสพระศาสดาเสีย วันหนึ่งหญิงนั้นตื่นแต่เช้าบริโภคอาหารเสร็จแล้วสมาทานอุโบสถและสั่งบุตรีไว้ว่า เจ้าจงปฏิบัติบำรุงพระผู้เป็นเจ้ากาละให้เรียบร้อยอย่างที่แม่เคยทำมา ดังนี้แล้วรีบไปยังเชตวนารามเฝ้าพระศาสดาเพื่อฟังธรรม เมื่อพระกาลเถระมาถึงบ้านบุตรีของนางก็อังคาพระเถระอย่างเรียบร้อยอย่างที่แม่สั่ง พระเถระถามหาอุบาสิกาทราบว่านางไปวิหารเชตวันเพื่อฟังธรรมของพระศาสดา พอได้ยินเท่านั้นความเร่าร้อนกระวนกระวายก็เกิดขึ้นแก่พระกาลเถระ นึกหวั่นเกรงไปว่า เมื่อนางเลื่อมใสพระศาสดาแล้วจะแตกจากเรา เขารีบกลับไปวัดเชตวัน หญิงนั้นนั่งฟังธรรมอยู่ในสำนักพระศาสดาจึงทูลว่า พระเจ้าข้าหญิงคนนี้เขลานักไม่อาจเข้าใจธรรมกถาอันละเอียดได้ โปรดอย่าทรงแสดงธรรมกถาอันละเอียดปฏิสังยุตด้วยสภาวะมีขันธ์เป็นต้น ขอจงตรัสแต่เพียงคาถาอันว่าโดยทานและศีลเป็นต้นก็พอ พระศาสดาทรงทราบอัธยาศัยของเธอว่าที่พูดเช่นนั้นเพราะเหตุใด จึงตรัสเตือนว่า ดูก่อนภิกษุเธอเป็นคนปัญญาโฉดอาศัยทิฏฐิอันชั่วช้าห้ามปรามคัดค้านคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นการพยายามเพื่อฆ่าตนเอง พระศาสดาตรัสต่อไปว่า ผู้ใดมีปัญญาทรามอาศัยทิฏฐิชั่วย่อมคัดค้านคำสอนของพระอริยเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์มีชีวิตอยู่โดยธรรมผู้นั้นเกิดมาเพื่อฆ่าตัวเองเหมือนขุยไผ่เกิดมาเพื่อฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น จบเทศนาอุบาสิกาดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล